ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แปะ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 ระวังคนระวังคน เออ เออ เราจะมาดูกันนะครับว่าหวาดเสียวขนาดไหนนะครับ พอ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 ชนท้องแล้วโอ้ย ดูสินะ ปั่นมาดู เราจะมาดูกันนะครับ อดใจรอสักครู่นะ วันนี้นะครับ สิงโตโดดต้นดอกเหมยนะครับเราก็จะ มาทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวเชียงใหม่ได้เห็นกันนะครับ ถ้าชอบมือก็ปรบมือได้ครับถ้าชอบใจปรบมือได้นะครับ เสียงปรบมือนะครับของท่านผู้ชมนะครับคือกำลังใจของนักแสดงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับพญาราชสีห์ของเรานะครับ จะตามหาดอกเหมยได้หรือไม่นะครับ ดอกเหมยนะครับ คือนะครับอาหารทิพย์นะครับ ของพญาราชสีห์นะครับ ถ้าพญาราชสีห์ได้กินเข้าไปนะครับก็จะมีกำลังวังชานะครับ เป็นไงครับถ้าชอบใจปรบมือเลยครับ อ่า สิ่งที่ท่านได้เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเปรียบเสมือนเขานะครับ กว่าจะเจอนะครับดอกเหมยนะครับ ก็ต้องข้ามเหวนะครับ ข้ามเขาไปอีกหลายลูกนะครับ เราจะมาดูกันนะครับพญานาคสีผู้น้องนะครับจะขึ้นได้หรือไม่ ผู้พี่บอกว่า ทางปลอดภัยดีนะครับ เลยชวนพญาราชสีห์ผู้น้องนะครับขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ได้สอดส่องไปทางด้านหน้านะครับ เพื่อตรวจตรวจดูความปลอดภัยนะครับให้กับพญาราชสีห์ผู้น้องนะครับ เมื่อเห็นทางปลอดภัยดีนะครับแค่หันไปบอกกับพญาราชสีห์ผู้น้องนะครับ ว่าให้ขึ้นไปนะครับว่าทางหน้าปลอดภัยดี เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วนะครับ ก็จะได้ข้ามนะครับเหวนะครับ เพื่อไปหาดอกเหมยนะครับ เลยนะครับพญาราชสีห์ผู้น้องก็ได้ตามนะครับพญาราชสีห์ผู้พี่ไป ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับพญา ตอนนี้นะครับพญาราชสีห์นะครับได้เดินทางนะครับข้ามเขาข้ามเหวนะครับ มาหลายลูกนะครับ ก็ทำการพักเหนื่อยก่อนนะครับ การถ่ายรูปงดใช้แฟลชเลยนะครับ เพราะมันเป็นอันตรายต่อนักแสดงนะครับ
ขอความร่วมมือนะคะ No flash please. No flash please. Excuse me. No flash please.
ผมอนุญาตให้ถ่ายรูปได้นะครับ แต่ห้ามใช้แฟลช